เรามาดูฟอร์ดนะเอเวอเรสต์นะ เครื่อง2002นะเกียร์โต้นะ ลูกค้าบ่น เร่งแซงไม่ค่อยทันใจนะอืดนะ มา remap นะ พร้อม dyno นะไม่ต้องเปิดกล่องนะ
อันนี้เป็นรถคนจีนนะครับนายจีนนะฮะ ดูคันเร่งนะครับ คันเร่งไวๆนะฮะ นี่คันเร่งเดิมนะครับ ไม่มีคันเร่งไฟฟ้านะครับมาดูความเร็วปลายนะฮะ กันลื่นนะครับ
บอลไม่มีดำนะเน้นแรงนะไม่เน้นควันดำนะ เห็นผลชัดเจนนะ ก่อนจูน139นะแรงม้าที่ล้อนะแรงบิด345นะ อันนี้เป็นกราฟก่อนจูนนะ หลังจูนขึ้นมา180นะแรงบิด435นะ ดูนะความแตกต่างนะ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะปลดทุกอย่างนะความเร็วนะ